สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณตาก็ตื่นเช้าขึ้นมา คุณตาก็เอาน้องมาปล่อยกินหญ้านะครับผม มาปล่อยกินหญ้าตอนเช้านะครับผม มาเลี้ยง เอากล้วยใส่ ยัดใส่เลยเด้อ นี่สองถุงนั่นแหละ ยัดใส่เลย น้องถุงทองก็เดินเล็มหญ้านะครับผม คุณแม่มะนาวก็อยู่นี่นะครับ อย่างนี้มาอยู่ไกลกันเลย มาอยู่ใกล้กันเลย คุณแม่มะนาว ก็ปล่อยน้องเดินทานหญ้านะครับผม ปล่อยออกไปนู่น นาวมันจะเลง มันเห็นกล้วยไม่ได้ ได้มะนาวนี่ เห็นกล้วยไม่ได้เด้ ถอย ปล่อยกินหญ้าก่อน บรรยากาศแม่กับลูกมาหากินหญ้า ปล่อยมาเลี้ยงตอนเช้าๆ นะครับ ออกมาแต่เช้าเลยวันนี้ คุณตาก็เอาแม่มะนาวมาปล่อยแต่เช้าเลยกับน้องถุงทองนะครับ ส่วนพี่ทองคำไม่อยู่นะครับ พี่ทองคำมาทับพี่มะนาวนะครับผม พี่ทองคำไม่อยู่นะครับ น้องถุงทองเลยอยู่แต่กับพี่มะนาวสองเชือกนะครับ พอไม่ได้เหงานะครับผม พอมีเพื่อนๆ อยู่เนาะ ช่วงนี้มาเหงาๆ ดูยืน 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 ดูท่ายืนสิ ดูท่ายืนสิ ขากุยห้าง ยืนกินหญ้าแบบสบายใจเลยนี่ ดูทำสิ ดูขาสิ สมบูรณ์แล้วนะครับผม ถ่ายดีแล้วนะครับ แม่ๆ ครับแม่ ถ่ายดีเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ๆ ครับ ถ่ายดีแล้วครับผม ถ่ายดีแล้ว เอาดูเอา มา เดินมายืนทางนี้มา มะนาว บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับผม โอ้ บรรยากาศเป็นน่ารักน่ารักนะครับ อบอุ่น น้องถุงทอง อบอุ่นมาก เดินตามแม่มะนาว โอ้ แม่มะนาวมาเฮ็ดอีหยังเนาะ คุณแม่มะนาวเนาะ โอ้ มาคั่น คั่นติ คั่นติ แน่ ฉีดน้ำใส่ ฉีดน้ำใส่เลยนี่ คั่นถูออกดี ขนิม ขี้ไคลออกดีคักนี่ ฉีดน้ำใส่เลยแบบนี้นี่ ถู ถืกน้ำก็ถู คั่น แม่มะนาวคัน นี่คันตัว คันตัวเอาดินใส่เยอะบ้า เอาดินใส่ได้แล้ววะนี่ เอาดินใส่หัวหลายฟูด พาลูกเดินกินหญ้าเล็มหญ้าโอ้บรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับผม ลูกชายเขาก็ กินหญ้าดีแล้วถ่ายดีแล้วครับแม่แม่ โอ้ดูคันคันเนาะคันเนาะ โอ้คันเนาะแม่มะนาวคัน ฉีดน้ำใส่เลย ฟานสอนมาฉีดน้ำใส่เลย นี่อย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้นี่ฉีดน้ำใส่เลยคันคันตัวอย่างนี้ถอย เอาเรียกไอ้น้องไปกินหน้าก่อน เอากินกล้วยก่อนเอาละกินยาก่อนลูกฟานวิทย์เอายาให้น้องถุงทองกินเลย ลูกอ่ะ เอามานี่ก่อน ฟานสอนคันตัวแล้วฟานสอนเอ้ยเฮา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 ตกใจ มะนาวมาญาติได้นั่นตัวมะนาวมาญาติแล้วนั่น
เอามาให้มะนาวเด้งเอามาให้มะนาวเด้งกล้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฉีดเลยฉีดเลยให้ได้ถูต้นไม้ ให้ถูต้นไม้ม้วนๆแน่ ลูกเขาก็เดิน เดินเล่มยาบ่เดินเล่มยาแล้วสิย่างไปหากล้วยอยู่มอไซค์แล้วพุ่น ย่างไปหากล้วยแล้ว ย่างไปหากล้วยแล้วได้ยินได้กินกล้วยแล้ว เนอะเอาให้มะนาวเนี่ยเอาให้กินหมดโลด เอากินหมดโลดให้นาวน้ำ เอาให้มะนาวน้ำเอา ไม่อยู่ดอก ได้กินกล้วยแล้วนู่นวิ่งตามแล้ว วิ่งตามคนแล้ว วิ่งตามแล้ว วิ่งตามฟานวิทย์แล้ว เอาให้มะนาวบ้างให้แม่มะนาวหน่อยกล้วยนะเอาให้แม่มะนาวด้วย นี่ถูใส่เลย ถูดีขนาดเลยสอน ถูแล้วติเสาถูแล้วตินั่นนั่นถูเห็นบ่ถู ถู ถูเห็นบ่มันขั้นตัว นี่ถู ขั้นแน่ถุงทองไปขั้นกับเขาแน่โอ้ มะนาวล่างจะได้ขึ้นหล่อนดีเถอะวะสอนขีดน้ำซื่อๆก็หล่อนเนาะ ของมันมีขนเนาะ <laughs> ต่างมันมีขน ถูเขาแน่บอกน้อยๆอัน มะนาวสะใจคักว่าถูแล้วนี่ขี้ไข่ออกดีคักเลย เอาถุงทองเขามาถูเขาในเด้อนี่ ถุงทองมาถูมันเด้อนี่ขี้ไข่ออกดีคักนี่ดีกว่า เอาแปรงถูอีกดูอ่ะนี่อย่างงี้นี่ คัน นี่ ถึกน้ำนี่คันโตนี่ แม่มะนาวออกคือสิสวงวะสวงวะเนาะ ขี้ไข่ ฉีดน้ำใส่
เอาถุงทองมาฉีดแน่ มา มานี่เลย มานี่เลย น้อย น้อย มานี่น้อย มา มาฉีดแล้วก็เอาค้างไว้ต้นไม้กับเขาแน่ ให้มันได้ถูต้นไม้เขาแน่ เออ เห็นบ่นั่น เวลาถูแล้วมันออกตั๊ว จับมาแม่
โอ้ย
ไปทั่วทีปเลยเพิ่นนั่น มาละ มา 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 ฉีดใส่ในสอน เออ ฉีดใส่ในถึก เฮา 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 ถู เมื่อวานมันถูอยู่ได เมื่อวานเห็นถูอยู่ได
โอ้ย
โอ้ย แล้วเห็นกล้วย บ่อยู่ เห็นมะนาว บ่ถู บ่อยู่ดอก เอ้า
ไปเร็ว ไป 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 ฉีด ถูไป ถู ฉีดไป ฉีดไป ถูไป
อาบน้ำให้เด็กๆ นะครับ ตอนเช้า บรรยากาศเช้าๆ อาบน้ำให้เด็กๆ นะครับ แล้วก็เดินเล่นนะครับ เดินออกกำลังกาย
ถู ถู มา มา ตามหัวลูก ตามหัวลูก ตาม
อ้าว
ตามลูก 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 ตามลูก
แม่กับลูกอาบน้ำด้วยกันนะครับผม แม่กับลูกอาบน้ำด้วยกัน ไม่ต้องลงหนอง วันนี้ไม่ต้องลงหนอง
ลง เออ ตามลูก ตามลูก
บรรยากาศเย็นๆ นะครับผม เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ
ตามลูก
โอ้ เอ็นดูกันใหญ่เลย จกปากกัน น่ารักมาก
ตามลูก
เอา เอา น้องลง น้องลง
ตามลูก
มา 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 อาบให้น้องหน่อยน้องเว้ย น้องน้อยเฮาบ่ได้อาบน้ำเลย นู่น ดู ดู น้องน้อยหาแต่ไรสิย่างหนี เป็นภาพที่น่ารักมากเลยจ้า วิดีโอเพลงมาบ่นี่ ไปหาเพลงมาเป็นหยัง
ลุกขึ้น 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 ลุกขึ้น
แปรงมาขัดเด้ง อ้าว สวัสดีครับ มา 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 มาละ มา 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 สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ